บอกตัวเองเข้มแข็งเอาไว้ตัวเรา หยุดความเศร้า แล้วเดินจากไปสักที ฉันไม่อยาก เหงาไปจนตายนี้
Two, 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 one, two, three, four. Check, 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 one, two, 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 one, two, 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 two,
ชุดนี้ติดตั้งที่ร้านอาหารที่ดอนเมืองนะครับ
two, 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 one, two,
เป็นเซตสองคูณสี่อ่า
two.
เบสสองกลาง เอ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ Check one, two, two, two,
เบสสองกลางสี่ใช่ครับ เอาเน็กตัวเดียว
two.
ไปดีกว่า เมื่อไม่มีใจ ก็ไปซะเลยดีกว่า คิดมากทำไม สะใจหัวใจมักง่าย ขอไปช้าๆกันสักหน่อยนะฮะ
ร้านอาหารที่ดอนเมืองขอบคุณมากครับ
ไม่รู้ว่าพี่ๆดื่มกันตั้งแต่กี่โมงนะครับ
อันนี้ชุดนี้เพิ่มไมค์ร้อยด้วยนะครับ
ไม่หรอกอาการนี้บอกเลยครับว่า อิ่มข้าวแน่นอนเลยนะ
อิ่มอิ่มอิ่มนะ
เมื่อสักครู่ยังแบบมอมันกันอยู่เลย ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอรอข้าวย่อยเรียงได้สักหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แน่นอนแน่นอน โดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเล ลมพัดลมเพลอยมาไกล เป็นแค่คนไม่ไม่มีทิศทาง ผลักของตัว
Two, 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 one, two, three,
เองไปเงาเงา
one, two, one, two, three, four, five, six,
กลาง คืนเหน็บหนาวจนใจจะ พัง
three, three, one, two,
ไม่เหลือความหวังอะไร เล
two, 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 one, two.
ย วันหนึ่งน้องสาวลอยคอมา มือเจ้าไขว้คว้าคนไม่ไหวเพียงหวังในใจ พายุให้ลอย อยากส่งให้เธอไปถึงฝั่งพื้นดินทางนั้นยังรอคอยแรงเรืออยู่น้อยจะไปอย่างไร ให้เราได้ช่วยตามครับผม หากมีเรือสักลำแล่นมา ก็คอยเธออย่าช้าขึ้นเรือนั้นไป เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ต่อให้รักจมมากเพียงใด ผุพังไป พึ่งพาก็ได้ไม่นาน เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ก็ลอยคอแค่เพียงข้ามวัน แต่ฟังฝัน ขอเพียงให้เรือพาเจ้าไป
สอบถามที่ได้เพจร้าน JJsound ศูนย์เก้าสี่สี่แปดสี่สี่แปดสองหนึ่งได้เลยนะครับ